ดูสิคะ พี่เอิร์ธอุตส่าห์วางแผนซื้อเมี่ยงปลามา กะให้มานั่งกินด้วยกัน ด้านเอาเนื้อไปคนละข้าง เหลือแต่ก้างให้เราซะงั้นน่ะ
นั่นสิลูก ตั้งแต่กลับมาจากสตูดิโอวันนั้นก็ไม่คุยกันเลยสักคำ
แล้วสองคนนั้นเคยทะเลาะกันแบบนี้บ้างไหมคะ
เคยลูกตอนไอ้วินปห้า
ฮะ
ตอนนั้นมันแย่งจักรยานกันไม่คุยกันตั้งหลายวันเลยจนแม่ได้ขู่ว่าถ้าไม่คืนดีกันนะจะไม่พาไปดูไดโนเสาร์ที่ภูเวียง
เออแต่ตอนนี้โตขนาดนี้แล้ว ไดโนเสาร์คงใช้ไม่ได้แล้วมั้งคะ
ใช่ลูกไดโนเสาร์ใช้ไม่ได้แต่อันนี้อาจจะใช้ได้ น้องเชอค่ะดูสิคะพี่ได้ gift voucher พูลวิลล่าริมทะเลที่ภูเก็ตมาด้วยนะคะลูก
โอ้ยจริงเหรอคะโอ้ยน่าไปมากเลยค่ะแล้วไปกันได้กี่คนนะคะ
จริงค่ะ โอ้โหไปได้หมดบ้านเลยลูก
โอ้
แล้วใครมีแฟนนะพาแฟนไปด้วยก็ได้ โอ้ยริมทะเลนะตอนพระอาทิตย์ตกดินนะบรรยากาศโรแมนติกสุดๆแล้วริมทะเลนะคะ
โอ้ ย
มีสาวๆใส่บิกินี่เต็มไปหมดเลยโอ้โห
โอ้โห
สนใจเปล่าพวกแก
เฮ้ย เป็นไงคะ
สั้น เอา บักวิน โอ้ย บอกหัวซ่าเลย
บ่หัวซาเลย
เบิ่งที่ละออมแห้งเป็นแนวนี้ไอแห้งเขียดแห้งเลย
โอ้ยเป็นตาเขียดอยู่ดอกจ้าเรื่องพี่น้องทะเลาะกันเนาะ
เขียดย้อนซื้อว่าเฉอมาแพงนี่ละ
เฮ้ยไม่ได้ห่วงน้องเลย
เอากับห่วงน้องอยู่แต่ว่าไอ้ลงทุนปานนี้แล้วมันยังบ่ขึ้นดีกันอยู่
อุ้ย หนูว่าหนูมีวิธีเฮ็ดให้สองคนนั้นคืนดีกัน
จังไหน
หนูว่าไอเอิร์ดน่ะใส่ไม้อ่อนเกินไปเป็นเอื่อยไงเขาต้องใส่ไม้
ไอ้เป็นไอ้กับพ่อ
คิดว่าพี่โอ๊ตไม่ทำเหรอคะ แข็งจนมีคนเจ็บตัวเลยนะคะ
ว้าย นี่ยังกระดอดเนี่ยฮะ จะทะเลาะกันไปถึงไหนวะ พวกแกเป็นพี่น้องกันนะเว้ยทำไมไม่คุยกันดีๆถ้าแม่รู้ว่าแกสองคนเป็นแบบนี้แม่จะรู้สึกยังไง ฮะ
ถ้าแม่เห็นเนี่ย แม่เขาจะได้รู้ไงว่าไอ้ลูกคนเล็กที่แม่เลี้ยงมาแบบตามใจเนี่ย มันเอาแต่ใจมันไม่สนใจไผขนาดต่อยพี่มันเนี่ยมันยังไม่ขอโทษเลย
ก็ดี แม่ก็จะได้รู้ว่าลูกคนกลางของแม่เนี่ยสอนอะไรดีๆไปเนี่ยไม่เคยจำใส่หัว ทำอะไรเนี่ยไม่เคยแคร์ความรู้สึกคนอื่นนึกถึงแต่ตัวเองนึกถึงแต่เรื่องเงินทำอะไรไม่รู้จักคิด
โอ้ยบักสั้น
โอ้ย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 เศร้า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 บอกให้เศร้าบอกให้เศร้า
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี